โลกของชาวดิจิทัลโดยกำเนิด ยุคแห่งบูรณาการและสังคมที่เชื่อมโยงคนกับวิทยาการเข้าด้วยกัน ต้องการบุคลากรผู้มีความสามารถแนวใหม่ เพื่อจะสร้างบุคลากรเช่นนั้นได้ เราจำเป็นต้องเปลี่ยนกระบวนทัศน์เรื่องการศึกษากันก่อน การปฏิรูปวิทยาการของยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่ ส่งผลกระทบกว้างและหยั่งรากลึกต่อการปฏิรูปการศึกษาที่ต้องทำให้สำเร็จเช่นกัน แน่นอนว่า สิ่งแวดล้อมเชิงกายภาพต่อการศึกษาย่อมเปลี่ยนไป แต่ก็รวมถึงสามัญสำนึกพื้นฐานต่อตัวองค์ความรู้ด้วย จะเกิดการรับรู้มิติใหม่ทั้งในด้านการสร้างองค์ความรู้ การถ่ายทอดและการจัดสรรความรู้ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อผู้รับ การถ่ายทอดความรู้กลายเป็นลักษณะพิเศษของตัวผู้เรียนเอง ผู้เรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จึงจะนำไปสู่ยุคต่อไปนั้นมีลักษณะพิเศษใดบ้าง หลายความเห็นเสนอว่าจะเป็นการผสมผสานระหว่างคน Gen Y Generation Y หรือยุค Millennium ที่เกิดระหว่างคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง สองพัน กับคน Gen Z Generation Z ที่เกิดหลังคริสต์ศักราช สองพัน นี่แหละ คือผู้เรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตาม สำหรับหนังสือเล่มนี้จะจำกัดความรู้เรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เฉพาะคน Gen Z ที่เกิดหลังคริสต์ศักราช สองพัน เท่านั้น ขยายความคำว่า ยุค มิลเลนเนียม หมายถึง ยุคอนาคตของสหรัฐอเมริกา ไม่มีมาตรฐานกำหนดยุคชัดเจน แต่ส่วนใหญ่นักประชากรศาสตร์ถือว่า ผู้เกิดตั้งแต่กลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จนถึงต้นทศวรรษ สองพัน และปลายทศวรรษ สองพัน ถึงต้นทศวรรษ สองพันสิบ เป็นคน Gen Z ลักษณะเด่นที่สุดของคน Gen Z คือ คุ้นเคยและเข้าถึงเทคนิค ไอ ที กับอินเทอร์เน็ตตั้งแต่เล็ก ใช้การติดต่อผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์ในชีวิตประจำวันเป็นปกตินะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดนะคะใน Gen Z ที่เกิดหลังคริสต์ศักราช สอง พัน เนี่ยนะคะจะเป็นผู้เรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีแบ่งเป็นอันแรกเลยนะคะ หนึ่ง ชำนาญการใช้สื่อสารสารสนเทศ สอง เรียนโดยมีตัวเองเป็นศูนย์กลาง สาม เป็นนักแก้ปัญหา สี่ เป็นนักปฏิรูป ห้า เป็นนักคิดเชิงวิจารณ์ หก เป็นนักสื่อสาร เจ็ด เป็นนักเรียนรู้ตลอดชีวิต เก้า เปิดกว้าง และ สิบ ให้ความร่วมมือนะคะ นี่เป็นผู้เรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มาทำความรู้จักกันนะคะ ในแต่ละอัน หนึ่ง ชำนาญการใช้สื่อสารสารสนเทศ ผู้เรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับข้อมูลอนาล็อกอีกต่อไป พวกเขาเกิดในยุคดิจิทัล จึงถูกเรียกว่าชาวดิจิทัลโดยกำเนิด ผู้เรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีลักษณะพิเศษคือ มีทักษะความเข้าใจและใช้เทคโนโลยีดิจิทัล หรือที่เรียกว่า Digital Literacy สูงกว่ายุคใดๆที่เคยมีมา เป็นผู้สามารถค้นหาและค้นและคัดเลือกข้อมูลเฉพาะใดๆได้จากแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย มีความเข้าใจและใช้ประโยชน์ข้อมูลที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ผ่านอินเทอร์เน็ตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และรู้จักประยุกต์สร้างความรู้ใหม่ ต่อต้านคอมพิวเตอร์หรือเทคโนโลยีสารสนเทศคุณภาพต่ำ คุ้นเคยกับการค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมากกว่าเข้าห้องสมุด และพกพาอุปกรณ์ที่ช่วยให้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ทุกที่ทุกเวลา เช่น สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต พี ซี แล็ปท็อป นะ ผู้อ่านขอเพิ่มนะคะ iPad เข้ามาอีกตัวละกัน สอง เรียนโดยมีตัวเองเป็นศูนย์กลาง ผู้เรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เรียนโดยมีตัวเองเป็นศูนย์กลางเนี่ย นั่นคือเข้าใจ วางแผน และเรียนศาสตร์ที่ตนเองสนใจด้วยตัวเอง แทนที่จะเรียนตามคนอื่นกำหนด แม้บางครั้งอาจจะพบว่าพวกเขาขาดสมาธิเมื่อทำสิ่งที่ตนไม่ชอบหรือไม่สนใจ แต่ขณะเดียวกันพวกเขาจะมีสมาธิแน่วแน่มากเมื่อได้ทำสิ่งที่ชอบ พวกเขาจะกระตือรือร้นเข้าเรียนเอง และทำโครงการของตัวเองมากกว่าจะนั่งเฉยรอให้ครูเป็นผู้ป้อนข้อมูลให้ สาม นักแก้ปัญหา ผู้เรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จะเป็นนักแก้ปัญหา พวกเขาสนุกสนานกับโจทย์ท้าทาย แทนที่จะเอาแต่หลบเลี่ยงหรือโอดครวญว่าปัญหายาก พวกเขาจะเรียนรู้ผ่านกระบวนการค้นหาวิธีต่างๆ เพื่อตอบปัญหาที่ซับซ้อน ทั้งยังคุ้นเคยกับคำถามปลายเปิด เมื่อได้รับโจทย์ใหม่ พวกเขาจะทำความเข้าใจโจทย์ แยกโจทย์หลักกับโจทย์รอง หาหนทางแก้ปัญหาหลากหลาย โดยใช้ประโยชน์จากทรัพยากรรอบข้างให้มากที่สุด ชอบกิจกรรมที่สามารถเสนอคำตอบของตัวเองได้มากกว่ารูปแบบการท่องจำ สี่ นักคิดเชิงวิจารณ์ ผู้เรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นนักคิดเชิงวิจารณ์ คำว่าวิจารณ์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความคิดเชิงลบ ตามพจนานุกรมศัพท์เฉพาะด้านการศึกษา ความคิดเชิงวิจารณ์หมายถึง กระบวนการสรุป ลงความเห็นตามการตัดสินใจที่ได้รับเมื่อเกิดปฏิสัมพันธ์ โดยใช้การเปรียบเทียบ ตรวจสอบ หลักฐานเชิงวัตถุวิสัย วิเคราะห์ ประเมิน แยกแยะจากตรรกะและเหตุผลอย่างเหมาะสม โดยไม่ขาดวิจารณญาณเพราะมีอิทธิพลอื่น ไม่ถูกดึงดูดจากอคติหรืออารมณ์เมื่อเมื่อเผชิญสถานการณ์ใด พูดอีกอย่างคือ ผู้เรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีลักษณะพิเศษตรงตามแนวทางแก้ปัญหาบนพื้นฐาน การวิเคราะห์อันมีตรรกะและเป็นกลาง โดยใช้ข้อมูลหลากหลายมากกว่า จะยอมรับสภาพปัญหาตามที่เป็น แทนที่จะรับความรู้ตามที่ครูสอนป้อนให้ พวกเขาจะใคร่ครวญด้วยมุมมองของตนเองก่อน เก็บข้อมูลจากหลายๆแหล่งมาคิดวิเคราะห์ แล้วค่อยยอมรับความรู้หลังประเมิน แล้วว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง ห้า ให้ความร่วมมือ ผู้เรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จะเรียนได้ดีกว่าเมื่อเรียนร่วมกับผู้อื่น การพกอุปกรณ์เช่นสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต พี ซี แล็ปท็อป ติดตัวเสมอ ทำให้ดูเหมือนผู้เรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ชอบทำกิจกรรมคนเดียว แต่จริงแล้วพวกเขาใช้อุปกรณ์เหล่านั้นเชื่อมโยงเพื่อรับส่งข้อมูลต่างๆกับเพื่อนฝูงตลอด ยุคดิจิทัลอาจจะดูเหมาะกับการทำกิจกรรมลำพังมากกว่ากิจกรรมหมู่คณะเมื่อเทียบกับยุคอนาล็อก แต่เนื่องจากปัญหาแต่ละศาสตร์สาขาที่ผู้เรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต้องเจอ ส่วนใหญ่เป็นปัญหาซับซ้อน ต้องอาศัยมุมมองหลากหลายจากคนอื่นๆ และต้องร่วมกันช่วยแก้ปัญหาที่จะแก้ไขได้เองคนเดียว การให้ความร่วมมือจึงกลายเป็นลักษณะเด่นของผู้เรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไปโดยปริยาย หก นักสื่อสาร ผู้เรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นนักสื่อสาร การสื่อสารด้วยสื่อทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ได้อย่างเป็นอิสระ เป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจมาตลอด ดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้นว่า ผู้เรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ใช้อุปกรณ์พกพา ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต พี ซี แล็ปท็อป ติดต่อสื่อสารกับคนอื่นๆตลอด คุ้นเคยกับการแสดงความเห็นของตนและรับความเห็นของคนอื่น ผ่านบล็อก หรือโซเชียลมีเดีย เช่น เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม แม้แต่กระบวนการเรียนรู้ผู้เรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คุ้นเคยกับการสอนแบบอภิปรายถกกันในชั้น โดยเสนอความคิดตัวเองพร้อมวิเคราะห์และประเมินความคิดของผู้อื่น นี่คือลักษณะพิเศษในการเรียนรู้จากกระบวนการสื่อสาร เจ็ด เปิดกว้าง ผู้เรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เกิดในยุคดิจิทัล ซึ่งคอมพิวเตอร์กับเทคโนโลยีสารสนเทศพัฒนาแล้วช่วยให้ค้นข้อมูลต่างๆทั่วมุมโลกได้ทุกที่ทุกเวลา ชีวิตของพวกเขาล้อมรอบด้วยสิ่งแวดล้อมที่เอื้อให้คิดอ่านเปิดกว้างในระดับสากล กลไกแปลภาษาอัตโนมัติออนไลน์ที่ก้าวไกลยังช่วยลดอุปสรรคทางภาษา ทำให้การค้นค้นคว้าข้อมูลประเภทต่างๆ ซึ่งเคยเป็นเรื่องยากเพราะความต่างทางภาษากลายเป็นเรื่องง่าย การอยู่ในยุคที่การคมนาคมขนส่งพัฒนายังลดอุปสรรคในการเข้าถึงพื้นที่ต่างๆทั่วโลก ช่วยลดช่องว่างทางกายภาพ เปิดรับความต่างและลักษณะเฉพาะของจารีตประเพณี ภาษา ศิลปวัฒนธรรมของประเทศอื่นได้สบาย อีเมลกับระบบติดต่อออนไลน์ยังช่วยให้พูดคุยกับเพื่อนต่างชาติได้ทันทีตลอดเวลา ผู้เรียนยุคนี้จึงคุ้นเคยกับการจัดเก็บ วิเคราะห์ และทำความเข้าใจข้อมูลของประเทศอื่นๆ แปด เป็นนักปฏิรูป ผู้เรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คือนักปฏิรูป คำว่าปฏิรูปหมายถึง การเปลี่ยนแปลงจารีต ขนบธรรมเนียม องค์กร กรรมวิธี ให้เป็นสิ่งใหม่โดยสิ้นเชิง พูดอีกอย่างคือ นอกจากผู้เรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จะไม่ปฏิเสธ ความท้าทายของการเปลี่ยนอดีตกับปัจจุบัน เพื่อสรรสร้างอนาคตในด้านใหม่ๆแล้ว ยังรู้สึกชอบใจอีกด้วย พวกเขาจะใช้ประโยชน์จากทุกทรัพยากรที่มีคิดหาหน คิดหาไอเดีย ระดับปฏิรูปเพื่อแก้ปัญหาซับซ้อน ซึ่งกระบวนการนี้เองต้องร่วมมือการคิดและติดต่อสื่อสารกับผู้เชี่ยวชาญสาขาอื่น ก่อนจะลงความคิดตัดสินใจอย่างเป็นกลางและสมเหตุสมผล แทนที่จะทำตามกรอบ พวกเขาจะใช้ความคิดสร้างสรรค์หาคำตอบใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน เป็นลักษณะพิเศษที่สร้างผลการเรียนรู้จากกระบวนการนี้ เก้า เป็นนักเรียนรู้ตลอดชีวิต ผู้เรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คือนักเรียนรู้ตลอดชีวิต ยิ่งนานวัน สิ่งที่มาหักล้างความรู้กับความกับข้อมูลเดิมๆยิ่งเกิดขึ้นเร็ว เรื่องถูกของเมื่อวานอาจกลายเป็นเรื่องผิดของวันนี้ หรืออาจถึงขั้นที่ว่าสิ่งที่เคยนึกว่าถูกเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ก็กลายเป็นผิดได้ในเวลานี้ สภาพแวดล้อมดังกล่าวย่อมทำให้ผู้คนกลายเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิตโดยปริยาย กรอบความคิดเรื่องทำอาชีพเดียวตลอดชีวิตจะหายไปในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่ ผู้คนจะหางานและก็เปลี่ยนสายงานที่ตนสนใจในวงโคจรสั้นลง การศึกษาตลอดชีวิตที่สนับสนุนให้คนเราสามารถเปลี่ยนสายงานได้ง่ายขึ้นจะทวีความสำคัญ ผู้เรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จึงไม่ได้ใช้วิชาเอกที่จบมาจากมหาวิทยาลัยทำงานใดเพียงงานเดียวจนเกษียณ แต่จะเรียนสิ่งที่เอื้ออำนวยต่ออาชีพ หรือเนื้อหาที่เขาสนใจเพิ่มเติมได้ทุกเมื่อ และมีลักษณะพิเศษคือหมั่นเรียนรู้อยู่เสมอ เพื่อปรับใช้ในหน้าที่การงาน ถึงตรงนี้สรุปได้ว่า ผู้เรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นผู้เรียนที่ใช้ตนเองเป็นศูนย์กลาง ใช้ข้อมูลกับสื่ออย่างเชี่ยวชาญ มีความคิดเชิงวิจารณ์กล้าแก้ กล้าคิดกล้าแก้ปัญหา ให้ความร่วมมือที่จะช่วยให้ผลการเรียนดีขึ้นมากกว่าจะเรียนลำพัง เป็นนักสื่อสารที่มีกรอบความคิดกว้างเป็นสากล สามารถติดต่อคนทั่วโลกได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านอินเทอร์เน็ต ที่เหนือไปกว่านั้นคือ เป็นนักปฏิรูปผู้เสนอไอเดียใหม่หลุดนอกกรอบ และมีลักษณะพร้อมซึมซับความรู้ที่จำเป็นต่อตนเองตลอดชีวิตมากกว่าจะเรียนครั้งเดียวแล้วจบแค่นั้น ไม่ว่าต่อไปการศึกษาจะลงเอยด้วยรูปแบบใด ลักษณะพิเศษของผู้เรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นเงื่อนไขสำคัญต่อการวางทิศทางและกลยุทธ์ทางการศึกษา ถึงจะช่วยให้เราสร้างบุคลากรคุณภาพ ผู้มีความสามารถสำคัญแห่งยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล โลกยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่ ภายใต้การนำของชาวดิจิทัลโดยกำเนิดจะเป็นอย่างไรนั้น ดูท่าจะเกินจินตนาการของพวกเราอย่างแน่แท้ นะคะ อันนี้ก็จะเป็น นะ ผู้ ที่สามารถนะคะ ผู้ที่สามารถ นะเรียนรู้ได้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จริงๆแล้วถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในกลุ่ม นะที่เกิด ตามที่นิยามข้างต้น แต่ตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนว่าต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน เพราะโลก มีข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด เห็นด้วยกับเมื่อครู่ที่บอกว่า ความรู้เมื่อครู่ที่ได้รับ เมื่อเวลาผ่านไป มันเกิดล้าสมัย มันไม่ทันสมัยละ มันไม่อัปเดตละ มันเอามาใช้ไม่ได้แล้ว ก็เลยจำเป็นที่ต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา และองค์ความรู้นี้ก็สามารถใช้ได้กับ ทุกอาชีพ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไร นะ ไม่ว่าจะเป็น ตำรวจ ทหาร ครู อัยการ ผู้พิพากษา แม้แต่นักการเงิน นะทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจนะคะว่าเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงเราจะต้องทำอย่างไร พร้อมที่จะยอมรับ เรียนรู้ นะคะ แล้วก็ปรับตัว นะ ปรับตัวโดยเอาทั้งโลกใหม่และโลกเก่านะคะ มาผสมกัน แล้วเราจะได้แนวคิดใหม่ วิธีการใหม่ นะ ในแบบที่เราคิดว่าน่าจะเหมาะสมกับทั้งตัวเราและก็สังคมนั่นเอง นะคะ ฝากกดติดตาม นะ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านด้วยนะคะ ติดตามกันต่อไปใน อี พี หน้าจะเป็นเรื่องของห้องเรียนจะเป็นแบบไหน เขายังต้องเรียนเหมือนเราอยู่ไหม นะ ต้องเข้าโรงเรียนนั่งเรียนเหมือนที่เราเคยเป็นหรือเปล่า นะคะ ห้องเรียนของชาวดิจิทัลจะเป็นอย่างไร พบกันใน อี พี ต่อไปค่ะ